9 สิ่งที่ต้องรู้ก่อนจะซื้อขายทองคำ ทองคำนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่คนไทยทุกคนนิยมกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเพชรจะมาแบ่งปันเทคนิคนะครับที่นักลงทุนเขาใช้กันก่อนการตัดสินใจซื้อขายทองคำครับ ข้อที่1นะครับราคาของทองคำนะครับมักจะขึ้นอยู่ที่ตอนต้นเดือนมกราคมและเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับและราคาทองคำนะครับมักจะลงอยู่ที่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับจนถึงต้นเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นนะครับถ้านักลงทุนท่านใดนะอยากจะเข้ามาเก็งกำไรของราคาทองคำนะครับช่วงที่ดีที่สุดนะครับในการซื้อขายทองคำก็คือช่วงของเดือนมกราคมและเดือนกรกฎาคมครับ ข้อที่2นะครับราคาทองคำนะครับของสมาคมค้าทองคำไทยเนี่ยไม่ได้มีการอัปเดตราคาแบบเรียลไทม์นะครับเขาจะเป็นการอัปเดตราคาแบบช่วงเวลานะครับครึ่งเช้าครึ่งบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับความเสี่ยงของนักลงทุนที่จะทำการซื้อขายทองคำนะครับก็อาจจะทำให้เกิดการขาดทุนได้เป็นจำนวนมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเองนักลงทุนเองก็ต้องเช็คตัวราคานั้นให้ดีนะครับซึ่งทาง FINNOMENA เองนะครับก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลของราคาทองคำเอาไว้ให้ดูแบบง่ายๆนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ finno.me/cgo นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อขายทองคำครับ ข้อที่3นะครับทองคำนะครับถือเป็นสินทรัพย์ที่ได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับในสภาวะที่ตลาดมีความผันผวนนะครับซึ่งผลตอบแทนของการลงทุนในทองคำเนี่ยเมื่อเทียบกับพันธบัตรรัฐบาลนะครับย่อมได้ผลตอบแทนดีกว่านะ หรือแม้แต่การลงทุนในหุ้นนะครับในระยะยาวเนี่ยผลตอบแทนของทองคำก็มีความใกล้เคียงกันนะครับยกตัวอย่างแล้วกันนะครับถ้าเราลงทุนในทองคำนะครับเป็นระยะเวลา 10 ถึง 20 ปีนะครับจะได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะครับอยู่ที่ประมาณ 6% ครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราลงทุนในหุ้นของสหรัฐอเมริกานะเป็นระยะเวลา 10 ถึง 20 ปีเราจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 8-9% ครับ ข้อที่4นะครับถ้าเรามีเงินถึงนะเพชรขอแนะนำนะครับให้เราซื้อเป็นทองคำแท่งนะครับเพราะอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อเป็นทองคำรูปพรรณหรือว่าเป็นพวกสร้อยข้อมือกำไลสร้อยคอแบบนี้นะครับเราจะต้องเสียค่ากำเนิดนะครับหรือว่าค่าธรรมเนียมนะฮะที่มีราคาที่ค่อนข้างสูงกลับกันครับถ้าเราซื้อเป็นทองคำแท่งนะตัวค่ากำเนิดหรือค่าธรรมเนียมนั้นนะครับจะมีราคาที่ค่อนข้างต่ำรวมไปถึงการเก็บรักษานะครับการซื้อทองคำแท่งเนี่ยก็มีการเก็บรักษาได้ค่อนข้างสะดวกและง่ายกว่าครับ ถัดไปนะครับในข้อ5ครับถ้าเรายิ่งซื้อทองคำที่มีมูลค่าสูงนะครับค่ากำเนิดก็ยิ่งถูกลงนะครับเปรียบเทียบให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับถ้าเราซื้อทองคำลักษณะ1บาทนะถ้าเทียบกับซื้อทองคำ10บาทค่ากำเนิดของราคาทองคำ10บาทเนี่ยจะมีน้อยกว่านะครับหรือถูกกว่าการที่ซื้อทองคำ1บาทนั่นเองครับแต่ในทางกลับกันครับถ้าเรายิ่งเราซื้อทองคำแท่งที่มีมูลค่าสูงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น5บาท10บาทเนี่ยเวลาที่เราจะต้องทำการขายทองคำคืนนะครับอาจจะเป็นการขายที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถแบ่งทยอยขายได้นั่นเองครับ ข้อที่ 6 นะครับ ถ้าเราอยากจะนำทองคำของประเทศไทยนะฮะที่เราซื้อมาเนี่ยไปขายในต่างประเทศนะครับ ข้อนี้บอกเลยว่าอาจจะโดนกดราคานะครับ เพราะว่าราคาทองคำของประเทศไทยนะครับจะมีค่าบริสุทธิ์อยู่ที่ 96.5% นะครับ ในขณะที่ทองคำต่างประเทศนะครับเขาจะให้ค่าความบริสุทธิ์อยู่ที่ 99.99% นั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับเขายังมีเครื่องหมายตรีตรานะครับว่าทองคำที่เขายอมรับกันในสากลโลกเนี่ยต้องมีเครื่องหมาย LABA นะครับหรือสมาคมค้าทองคำแห่งลอนดอนด้วยครับ ข้อ 7 นะครับกฎเหล็กเลยนะครับในการซื้อขายทองคำเนี่ยอย่างไรนะไม่ให้โดนกดราคาครับก็ง่ายๆครับถ้าคุณไปซื้อทองคำที่ร้านไหนเนี่ยก็ให้ขายร้านนั้นเลยครับ ข้อที่ 8 นะครับตามหลักแล้วทองคำที่เราซื้อในประเทศนะครับเป็นของต้องห้ามที่เราห้ามส่งออกไปต่างประเทศนะครับแต่ถ้าใครเกิดบังเอิญถือติดไม้ติดมือไปนะครับแล้วต้องการจะขายทองคำแท่งของเราที่มีอยู่เนี่ยในต่างประเทศ ข้อแนะนำก็คือนะครับเราสามารถไปขายได้ในตลาดไชน่าทาวน์นะครับของประเทศนั้นๆซึ่งจะได้ราคาที่ดีนะครับแล้วก็เขารับซื้อด้วยครับ ข้อสุดท้ายนะครับทองคำเดี๋ยวนี้เราสามารถซื้อขายเป็นรูปแบบดิจิทัลได้นะครับก็คือเป็นลักษณะการซื้อขายสัญญาของทองคำเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกองทุนทองคำนะครับถ้านักลงทุนท่านใดเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับซึ่งการซื้อขายตัวกองทุนทองคำเนี่ยตัวค่าธรรมเนียมนะครับจะมีราคาถูกกว่าตัวค่ากำเนิดในการที่เราไปซื้อขายตัวทองคำแท่ง หรือว่าทองคำรูปพรรณนะครับมากไปกว่านั้นนะครับการซื้อขายตัวกองทุนทองคำเนี่ยแน่นอนเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเก็บรักษาหรือความปลอดภัยนะครับเพราะว่าเราไปซื้อขายเหมือนสัญญาในกองทุนนั่นเองครับ และนี่คือ 9 ข้อนะครับที่นักลงทุนควรจะรู้ก่อนในการซื้อขายทองคำนั่นเองครับและถ้าผู้ชมท่านใดนะครับชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับได้ที่ www.finnomena.com เลยครับและถ้าท่านใดนะครับอยากจะเปิดบัญชีซื้อขายกองทุนกับทาง FINNOMENA นะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับที่ Apple Store และ Google Play Store นะครับสุดท้ายนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ